สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูมานำเสนอจ้า เป็นต้มส้มปลาหลดจ้านี่ โอ้ แม่ แม่ถ้าไปหามาจ้านี่ อยู่หม่องเก่าละจ้า ใกล้ๆ กันนะแม่เนาะ
แม่น มีปลาอันนั้นพร้อม
มีปลาหลดปลาเข็งจ้า โอ้ มีหอยพร้อมแม่
แม่น
หอยกับปูแต่เก็บมามื้อนั้นบ่นี่
เอี้ยนน้อยพร้อมได้ต้มใส่กัน
จ้ะ โอ้ ปลาหลดปลาเข็งนี่ล่ะติ จ้ะ เอามาล้างได้แม่ จะแซ่บแท้วะ
โคน้อยไว้ถ้าป่น
อู้อู้ จ้ะ
ถ้ามันกินเบิดแล้วมันเนาะ หลายแล้วเนาะ
หลายแล้วค่ะ โอ้ นี่ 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 จ้ะ นี่จ้ะ สิ่งที่ขาดบ่ได้คือตะไคร้จ้ะ ดับคาวจ้ะนี่ มันหอมหอมจ้ะ
ใส่
มาจ้ะ มา ค้างน้ำถ่าจ้ะนี่ ถ่าฮ้อนๆ เลย อุ๊ อุ๊ เอาตะไคร้ใส่จ้า แล้วก็เอาเกลือใส่จักหน่อย
นี่ไปหาส้มมาใส่กันเลยบัดนี้
จ้า ต่อไปก็ใส่รสดีจ้า บัดทีนี้
ไปหาใบมะขามมาใส่ก่อนเด้อจ้ะ จ้า ซ่ามันเดือด
จ้า ต่อไปก็เอาใบมะขามใส่จ้า บัดทีนี้
น่ะ งั้นผักอีตู่ใส่สุดท้าย
ผักอีตู่ใส่สุดท้ายจ้า ใบมะขามนี่เพิ่มความส้มนะจ้านี่ จ้า ต่อไปก็เอาปลาลงเลยจ้า
เดือดแล้วล่ะ ใบมะขามเปลี่ยนสีละ
แม่ ปลาลงแล้วยามคนได้แม่นบ่มันยังสิบ่คาว
แม่น ปิดฝาไว้เลย มันได้ลงขี้ดินเลยปลา
บ่อยากมันดียันนะ
หาเองเด้อจ้า นี่บ่ได้ซื้อ
อันนี้คือหาเอง
ถ้าไปหาขี้เก่าละอันปลาหลดมันขึ้นทีหลังเนาะ
คือว่าปลาหลดเบิดเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่น
ยังมีอยู่
ปิดไปเลย
จ้ะ จ้ะ เฮ็ดแจ่วกินแซ่บๆ บ่แบบนี้ จ้ะ ส่วนนี้ก็เป็นน้ำจิ้มจ้ะนี่
แจ่วเหรอจ้ะ
เนี่ยบ่ได้ถ่ายเห็นจ้ะ เอาตอนแล้วเริ่มมาอีแม่ สิมีพริกอยู่แล้วจ้ะ น้ำปลาร้า น้ำปลาจ้ะ ผงชูรสอยู่แล้วจ้ะ มามีแบบประมาณนี้แม่ ยังอยู่แม่
แซ่บแล้ว
บักนาวจ้ะ
แม่น กับผักหอมเก็บมาโรยอยู่จ้ะ
ผักหอมมาโรยจ้ะ เลย มาเบิ่งต้มได้จ้ะบัดทีนี้
โอ้ เป็นตาแซ่บแต่บัดทีนี้
ชิมกันเลยแม่
บรรยากาศเย็นๆ จักหน่อย
บ่ฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ แบบสังเกตมื้อนี้บ่ค่อยฮ้อนจ้ะ แม่อยากชิมเบิ่งนะคะแม่
จางจักหน่อยอยู่จ้ะ
จางหน่อยแม่
เพิ่มน้ำปลาก่อน
เพิ่มน้ำปลาจ้ะ
ใส่บ่เลย
แม่ยังบ่ใส่เลย
โอ้ เฉพาะ
นอกจากอันนั้น
นี่
เกลือจ้ะ จ้ะ ต่อไปก็ใส่เกลือหน่อยจ้ะ บ่แม่นบ่อนรสจัดจ้านเด้ จ้ะ ต่อไปก็ใส่ผักอีตู่จ้ะ แล้วแม่นี่
แล้วล่ะจ้า ไปกินเลยบัดทีนี้
จ้ะ มันก็สิตัดไปตอนกินเด้อจ้า
หวัดดีจ้า กินต้มส้มปลาหลดเด้อจ้า บ้านที่นี่ ฟังหวัดดียัง ยิ้มดีใจคัก อยากคักบ่ลูก
สวัสดีจ้า ฮ้อนเด้อ ฮอดขั้นตอนการกินแล้วจ้า มากินกันนะจ้า บัดที่นี่ โอ้ แม่เย็ด คือแบบฮ้อนอยู่ควันออกเนาะ
เนาะ ฮ้อน
ฮ้อนแฮง
ฟัง
จ้ะ ชิมแจ่วก่อน
โอ้ ฟังอันชิมกวนแม่เลย กินได้ลูก ไม่ต้อง
ซดน้ำก่อนจ้ะ ยังแบบมันฮ้อนเนาะ
แม่น
มันฮ้อนดีเนาะ
งานนี่บ่มีผักเลย กินปลาอย่างเดียวเลย กินของเดียวกัน จกเฮ็ดข้าวมันมึงนึงหั่น
ข้าวมันหน่อยแม่
แม่น
ฮ้อนจ้ะ
ฟังมองอีหยัง เอิ้นแม่ลูกกินข้าวบ่ ชิมได้ฟังตัวอย่างนี้
ในการมี
ฟังจำซะมึง ขอก็บรรยากาศได้จ้ะ
ช่วงนี้ก็เขาโควิดมามีแม่กำลังมา มามีแม่ก็ขอให้ระมัดระวังตัวพร้อมจ้า ปลอดภัยทุกคนนะจ้า สุขภาพแข็งแรงจ้า เพราะว่านั่นแหละเป็นฮอดปีใหม่เด้ พากิน
นักกีฬาอย่างนั้นตื่นเต้นเลย เอาหลายคลิปเนี้ย
อวยพร
ชิมอยู่ติ ขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อจ้ะ
สุขภาพแข็งแรงจ้ะ
ส่งท้าย ใกล้สิส่งท้ายแล้วเนาะ แต่สิเริ่มต้นเดือน แป๊บหนึ่ง อู้ ฟัง ฝากมันด้วยฟัง ของฟัง โอ้ เอาปลา โอ้ จับไปแก้ว มันฮ้อน
ฟังเป็นกินง่ายกว่าหมู่แม่
กินไปเลย บ้านน้องฮ้องกินยักษ์กับปลากับปลาแล้วจ้ะ นอกจากไก่กับปลากันเนี่ย เนี่ยโดนๆ ไก่กับโดน
ๆ ช่วงนี้มีกุ้งแล้วแม่เนาะ
แม่น ตุ่มพังเบิดแล้วลูก
เมื่อก่อนวะ
มันเฮ็ดใหม่อยู่ น้ำมันหน่อย ฟังโซ่เลยบ่ กินโซ่เลยตัวใหญ่นี่ กินโซ่ดู หิวข้าวครับ
มากินแม่อะ พี่ของข้ามมาอีก อิ่มแล้ว
โอ้ย อ้ายฟังว่าไปหาปลา เกี่ยวเขาไปหาปลาก่อน ไปเอาปลาหลดเด้อว่าซั่น จั่งไปได้อีหลี
ไปหาเด้
จ้ะ เอาไปเนี่ย เลยต้มให้เบิ่งนะจ้า คือฮอด
แม่กินข้าวหมูไทยไหม
บ่ได้เฮ็ด
เอา สองคน
คลิปมื้อวานเนาะ
จ้า มามีเท่า จ้า คำสุดท้ายจ้ะนี่ ส่วน
ตัวน้อยแม่ตัวใหญ่เด้อ
จ้า สำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรแล้วจ้า แม่ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้จ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้เนยพร้อมด้วยจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
อยู่ดีมีแฮงกันสู่ทุกคนนะจ้าเด้อ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ
เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย